หลอกโลดกันบ่ค้านหลอก ว่าแต่มานี่ควักขากควักขากโลดเลย หมายนี่ครับ <laughs> ขนลุกวาบเลย สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆ ท่านครับ สวัสดียามมื้อเว็นบ่ายๆ พี่น้องเอ้ย โดนแล้วครับ บ่ได้มาเด้อครับเด้อ สิมาสำรวจหมายครับ เบิ่ง ข้าวกำลังเริ่มเหลืองเด้อครับเด้อ ข้าวงามคัก เดี๋ยวกลับกล้องให้เบิ่งครับ เดี๋ยวกลับกล้องให้เบิ่งให้ข้าวเด้อ ข้าวเขาเจ้านี่ อ๋อ เป็นฮวงที่ดีเลยครับเด้อ เบิ่งครับ ข้าวนี่เม็ดปุ่มๆ นะครับเด้อ ข้าวบ้านเขาเนี่ย เวลาเฮาหุงไปแล้วนี่มันสิออกเหนียวๆ ติดกันดีๆ ครับ นี่แหละเป็นเคิ่งๆ ข้าวเหนียว เคิ่งๆ ข้าวเจ้าพี่น้องเอ้ย ข้าวบ้านเขา กินแซ่บเด้อครับเด้อ เม็ดสั้นๆ ปุ่มๆ ดอกเด้ ปฏิภามาสำรวจหมายครับ โดนแล้ว ตั้งแต่เก็บบ่วงไปเนาะ บ่ได้มาเบิ่งเลยครับ ว่ามันลงมาบ่ แต่อีกหมายหนึ่งครับ หมายที่ได้ครั้งล่าสุด มุ่นเอเล่เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ามันไปดักบ่ได้ครับ เกาลัดกำลังโลนช่วงนี้ครับ แล้วคนมาเก็บเกาลัดพี่น้องเอ้ย คนมาเก็บเกาลัดแล้วคนสิไปเหยียบบ่วงครับ รออีกจักประมาณจัก 2 อาทิตย์ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับเด้อ หมายที่ทีมงานใหญ่แหละ ที่ไปเอานำกันหลายๆ นั่นแหละครับ นั่นแหละ หมายนั่นแหละ ที่ได้ครั้งล่าสุด สังเกตเบิ่งแถบข้างบนนี่เด้อครับเด้อ ข้างบนขวามือครับ มันสิมีกาดแล่นพืดๆ มาดอก บ่าวแมนสิแปะคลิปแนวร่วมไว้หั่นครับ มันสิแล่นมาเป็นช่วงครับ เป็นช่วงประมาณ มีอยู่ห้าคลิปที่แปะการ์ดถิ่มไว้ครับ ถ้าเห็นการ์ดแล่นพืดมา เฮาก็จิ้มเข้าไปเบิ่งครับเนาะ นั่นแหละคลิปแนวร่วมของแต่ละตอนแต่ละตอนมันเป็นจั่งใดครับ นั่นแหละเด้อ กดคลิกเข้าไปเบิ่งก็ได้ครับ อันนี้ก็ฮังต่อละครับ อยู่นี่ เดี๋ยว ปูน เดี๋ยวครับ แป๊บหนึ่ง ปูนน่ะ โคโม่อยู่ปูนน่ะ ฮังนั้นเก่านั่นแหละ โอ้ย บังง่าไม้ครับ แนมบ่เห็น ปูนน่ะ เขา โอ้ย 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 เดี๋ยวซูมขึ้นให้เบิ่งครับ คราวหนึ่ง สิมาเอาอยู่เด้อครับเด้อ รออุปกรณ์อยู่ครับ รออุปกรณ์อยู่ อุปกรณ์ขึ้นต้นไม้ยังบ่ทันครบครับ เนี่ย นั่น โคโมอยู่นั่น บักสูงเลย สูงคัก รอทางนี้ รออุปกรณ์ กำลังสั่งอุปกรณ์ปีนต้นไม้มาอยู่ครับ มันก็อันตรายนะ มันสูง เราต้องมีอุปกรณ์เสริมครับ ไป เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งข้างในครับ ว่ามันโล่งบ่ นี่แหละครับเด้อ มุมขวามือข้างบนทั้งของจอนี่มันจะมีกาดแล่นพืดมาเป็นช่วงเนาะครับ เฮาก็กิ้มเข้าไปเบิ่งได้เด้อครับเด้อ ไป เดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่ง ขี่รถเข้าไปครับ ไป เดี๋ยวเบิ่งนี่เข้ากันครับ มีฮอยคนมาถางนำเด้ครับ เพราะว่ามันสิฮอดวันหยุดแล้วครับ เดือนหน้า เดือนฮื้อไปนี่ล่ะ ที่เป็นวันหยุดยาวครับ เขาเจ้าสิมาไหว้ศาลกันนะ เขาเจ้าเลยมาถางทางออกครับ หมายที่ว่านั่นแหละ หมายที่ได้ล่าสุดครับ โอ้ จังเลยพี่น้องเนี่ย มีแต่ฮอยขี้หมูครับ เต็มป่าเลย คักอีหลี มันมาหากินเกาลัดกับหมากโอกครับ มันมาหาเล็มกินหมากเกาลัดกับหมากโอก ก็คือว่านั่นแหละ คนหาเก็บเกาลัดครับ ช่วงนี้ มันไปดักบ่ได้ ย้านคนเหยียบ นี่ครับ ฮอยหมูเด้นี่ นี่ ฮอยมันบุกลงมา นี่ นี่ครับ ฮอยมันย่างลงมาแต่ทางนี้ โป่งอยู่ทางนั้นครับ โป่งดินอยู่ทางนั้นแหละ นี่ ฮอยมันลงมานี่ นี่แหละ ป๊าด จนเป็นโศกเลย พี่น้องเอ้ย เพีย แม่นเบิดเลยครับ เพีย เพีย ป๊าด คักอีหลี เทิงฟานเทิงหมูนะครับ ย่างนี่ คักขนาดวะ ป๊าด มาป่องนี่เนาะ เพีย ลงนี่นะ เป็นโศกเลยว่ะ มันสิลงไปทางไหนครับ ลงมานี่ นี่เขานี่ ไปทางไหนบุ เขาพี่คือไดบุ พี่เข้าไปพี่ครับ ลงไปพุ้น แต่บ่มีฮอยดุด บ่มีฮอยดุดกินครับ มีแต่ฮอยผ่านมาซื่อๆ เพีย ทางเลยเพีย เพีย พุ้นน่ะ เป็นโศกเลยลงไปพี่ เทิงฟานเทิงหมูเลยย่างนำกัน เดี๋ยวหาเบิ่งกันครับ มันมีฮอยมันดุดบ่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งโป่งจะเข้าครับ บ่มีเลยพี่น้องเอ้ย บ่มีฮอยดุดเลย มีแต่ฮอยเก่าครับนี่ ฮอยเก่า ฮอยดุดเก่าแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งโป่งจะเข้าครับ ว่ามันลงนอนบวกบ่ ถ้ามันลงมานอนบวก สิเอาแนวมาดักไว้ครับ นี่น้ำซึมออกบ่ ถ้ามันลงมาแถวนี้มันต้องมาเล่นตมอยู่นี่ นี่แหละ ขึ้นมาฮอดแล้วครับ ป๊าด หมากแกว่นพี่น้องเอ้ย คักอีหลีครับ พุ้นน่ะ คักขนาดเลย เครื่องเคียงเนาะ ตำใส่ไก่ ตำใส่นี่แล้วย่างครับ หอมห่วยเลย นี่ครับ เนี่ย มันแก่แล้วนี่ เนี่ย พวกมันแก่แล้ว นี่แหละ เนี่ย ในมันแก่ๆ นี่ ตำหอมห่วยเลย หอมคัก นี่ละหมากมัน เฮ้ย เขาดัง มะแกว่น มะแกว่น บ่มีฮอยลงมาดอกครับ ต้นนี้เงียบกริบเลย ต้นนี้บ่เข้าเลย เซาเข้าเลย ตั้งแต่เล็บหลุดครั้งล่าสุดหายเลย เดี๋ยวเบิ่งก่อนนะ ว่ามีฮอยมันลงบ่ แหม บ่มีฮอยลงเลยครับ มีแต่ฮอยหมา ฮอยหมาบ้าน นี่ฮอยหมาบ้าน หมาเขาเจ้า บ่มีฮอยลงมาเลย เนี่ย บ่ลงเลย เงียบกริบเลย บวกยังคือเก่าอยู่ มันไปทางไหนของมันบ่หมู โอ้ หายเลยว่ะ ที่มันขาดเล็บ ขาขาดอยู่นี่เนาะ แล้วบัดนี้ มื้อต่อมามันลงมาอีก แล้วหายเลยครับ บ่มาอีกเลย บ่ลงเลยว่ะ หมายนี่น่าจะจบแล้วครับ หมายนี่ เพราะว่าหมูมันออกแล้วแหม ตอนนี้แหม หมูมันออกแล้ว มันบ่ได้ตามกันเด้บัดนี้ เพราะว่าหมูมันบ่มาแล้วบัดนี้ ตัวอื่นก็สิบ่มาเลยครับแถวนี้ หรืออาจสิผ่านมาซื่อๆ แล้วมันสิบ่นำหากันนะ จัดเลยว่ะ <laughs> บ่มาเลยว่ะ เงียบกริบเลย บ่มาพี่น้องเอ้ย บ่มาเลยครับ นี่ละ ไหนกันเลย เงียบกริบเลยตอนนี้ครับ ต้องรอเบิ่งหลังช่วงเกาลัดเริ่มสิเบิดครับ ประมาณอีก 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ เกาลัดสิเริ่มน้อย แล้วช่วงนั้นมันสิหากินลำบากบัดนี้ เพราะว่ามันสิหนาวมาเด้ มันเริ่มมันก็สิเลาะครับเด้อ เดี๋ยวต้องรอเบิ่งอีกจักหน่อยหมายนี้ครับ ส่วนหมายที่ว่า ที่เว้าตั้งแต่ต้นคลิปครับเนาะ เดี๋ยวสิพาไปดักครับ เดี๋ยวสิพาไป ดีบ่ดีอาทิตย์หน้านี่ล่ะ เกาลัดเริ่มบางๆ นี่ล่ะ เดี๋ยวสิพาไปจัดกับจัก 10 อันเลย เอาให้มันทั่วป่าเลย <laughs> ส่วนต่อเด้อพี่น้องเด้อ นั่นแหละคือว่าแหละครับ กำลังสั่งอุปกรณ์เสริมมาอยู่ นั่น ว่าแต่มานี่ควักขากควักขากเลย หมายนี่ครับ <laughs> ขนลุกวาบเลย หมายนี่นี่มานี่ สิมีแนวดีๆ ให้ได้ยิน ให้ถืกกลิ่น ให้เห็นอยู่ประจำครับ หมายนี่ หมายขี้ถี่เด้อครับเด้อ เจ้าที่ขี้แพงครับ เจ้าที่นี่ ขอสองเนาะ เพิ่นก็ให้แค่ตัวเดียวนั่นแหละ ปีกายนี่ ขอตัวหนึ่งให้ตัวหนึ่ง มาปีนี้ขอสองให้ตัวเดียวครับ แล้วก็หลังจากนั้นมา หลังจากได้ตัวแรกเนาะ ถืกสองเทื่อสามเทื่อก็หลุดเบิดครับ บ่ได้ ขนาดเห็นโตโคโลอยู่ก็บ่ได้ หมู <laughs> สุดยอดเลยดิ หมายนี่หมายขี้ถี่ เจ้าที่หวงของครับ เจ้าที่หวงของเด้อ <laughs> บ่ได้ย้านเด้ครับ คันย้านบ่มาดอก <laughs> หลอกโลดกันบ่คร้านหลอก เนี่ยครับ เบิ่งต้นไม้เห็นบ่ ต้นไม้ต้นสนครับ มันบ่มีง่าจับเด้อพี่น้องเด้อ เฮาต้องสั่งอุปกรณ์เสริมมาขึ้น เวลาเอาตอครับ เดี๋ยว เนี่ย บ่มีง่าจับเด้ นี่ เฮาต้องสั่ง เนี่ย เอาอีกแล้ว โคคาโคคาอีกแล้ว อยู่ทางนี้ เฮาต้องสั่งอุปกรณ์เสริมมาเพื่อที่ขึ้นต้นไม้ครับ เพื่อที่ขึ้นเอาตอนะ เนี่ย ต้นโอ๊กคือกัน เดี๋ยวครับ แป๊บนึง เนี่ย ต้นโอ๊กเห็นปะ เนี่ย บ่มีง่าจับ มันต้องสั่งตีนหมีมาเด้อ รออุปกรณ์ก่อนครับ เด้อ เดี๋ยวสิพาเอาตอ เอาคลิปนี้สิลาเด้อพี่น้องเด้อ พามาเลาะเล่นภูซื่อครับเนาะ ผู้เหลือไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ